พระวรสารโดยท่านนักบุญมัทธิว ขณะที่กำลังลงจากภูเขา บรรดาศิษย์ทูลถามพระเยซูเจ้าว่า เหตุใดบรรดาธรรมาจารย์จึงกล่าวว่า เอลียาห์ต้องมาก่อน พระองค์ตรัสตอบว่า ใช่แล้ว เอลียาห์จะมาและจะจัดทุกสิ่งให้อยู่ในสภาพเดิม เราบอกท่านทั้งหลายว่า เอลียาห์ได้มาแล้ว แต่ประชาชนไม่รู้จักและทำต่อเขาตามใจชอบ บุตรแห่งมนุษย์จะต้องรับการทรมานจากประชาชนเช่นเดียวกัน บรรดาศิษย์จึงเข้าใจว่าพระองค์ตรัสถึงยอห์นผู้ทำพิธีล้าง ข้อคิดจากพระวรสาร สภาพดั้งเดิมคือการเป็นภาพลักษณ์ที่เชื่อฟังพระเจ้าแต่ผู้เดียว ประกาศกเอลียาห์ได้ชื่อว่าเป็นประกาศกผู้ยิ่งใหญ่ท่านหนึ่ง ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ส่งท่านให้มาประกาศความเชื่อและกระทำการอัศจรรย์ว่า พระยาเวห์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเที่ยงแท้แต่เพียงพระองค์เดียว ท่ามกลางเทพเจ้าเท็จเทียมและผู้ติดตาม ที่ทำให้ชาวอิสราเอลได้เอาใจออกห่างจากพระเจ้า จึงมีชีวิตที่ตกต่ำ ชาวอิสราเอลยังเชื่อว่าประกาศกเอลียาห์จะกลับมาอีกครั้ง เพื่อจัดทุกสิ่งให้อยู่ในสภาพเดิม เพื่อก่อนพระผู้ช่วยให้รอดพ้นจะเสด็จมา ในสมัยพระเยซูเจ้า พระองค์ตรัสว่าเอลียาห์ได้มาแล้ว แต่ประชาชนไม่รู้จักและทำต่อเขาตามใจชอบ บรรดาศิษย์จึงเข้าใจว่าพระองค์ตรัสถึงยอห์นผู้ทำพิธีล้าง ผู้มาประกาศเทศน์สอนให้กลับใจไถ่โทษบาป และเชื่อในข่าวดี ท่านได้ชี้ให้เห็นว่า พระเยซูเจ้าคือพระบุตรผู้ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสัญญาจะส่งมา เพื่อช่วยอิสราเอลให้รอดพ้นอย่างแท้จริง